เพราะฉะนั้นเวลาเราแสดงธรรมเนี่ยถ้าหากว่าจะให้คนเขารื่นเริงบันเทิงใจก็ทำได้อยู่ลูกนะแต่อย่างถ้าเรามองอย่างหลวงพ่อพยอมแต่ก่อนนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านพูดเรื่องอะไรก็จะมีมุกมีมุมนะที่ทำให้เรากระทั่งเราเป็นพระเองเราฟังก็ยังท่านคิดดีเนาะ
ค่ะ อืม อืมอืมค่ะ
มุมคิดของท่านก็ทำให้คนหัวเราะได้ณวันนี้เนี่ยลูก
หัวเราะได้ค่ะ
ใช่แต่ คนนะหัวเราะได้แต่พระเนี่ยก็ควรจะเอาแต่พองาม หลวงพ่อ มองแบบ กลางๆเนาะมองแบบมีสติด้วยนะลูกและให้ปัญญากับลูกด้วย
ค่ะ
อันแรกเลยคือหลวงพ่อไม่เคยติดตามใครเลย
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อไม่เคยฟังพระรูปอื่นแสดงธรรมเลย แต่ตลอดเวลาเนี่ยหลวงพ่อทำแต่งานลูก
ค่ะ
นะหนูอาจจะหมายถึงอย่างพระมหาสมปองหรือพระ อีกรูปหนึ่ง
มหาไพรวัลย์ ค่ะ
ใช่ใช่หลวงพ่อรู้จักดีด้วยนะท่านก็เคย มาหาหลวงพ่อมาเยี่ยมมาช่วยหลวงพ่ออยู่ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆหลวงพ่อยังไม่ได้ฟังสักคำเลยว่าท่านพูดอะไรกัน
ค่ะ
ก็รู้แต่ว่ามีแต่คนมาบอกหลวงพ่อเหมือนอย่างที่เธอถามนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่หลวงพ่อก็เข้าใจว่าสองรูปเนี่ยท่านมีบุคลิกภาพอย่างไรเนาะและวิธีการที่ท่าน เอาธรรมะไปใช้นั้นใช้อย่างไร คนก็จะมองว่าเนี่ยไม่ เหมือนกับท่านไม่ค่อยสำรวมเนาะ
ค่ะ
พูดไปให้คน หัวเราะสนุกสนานหรือท่านเองก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อฟังดูแล้วก็ ถามว่า ควรไม่ควร ดีไม่ดีหลวงพ่อเนี่ยอยากจะบอกว่า ทุกอย่างนั่นมันคือบทเรียนของท่านเลยแหละ วันข้างหน้าเนี่ยนะไปอีกสัก10 ปี20 ปีข้างหน้านะพระมหาสมปองท่านก็จะอายุมากขึ้นพระมหาไพรวัลย์ท่านก็อายุมากขึ้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นบทเรียนนะช่วยสอนท่านเองนั่นแหละว่าอะไรควรไม่ควรอย่างไรถ้าเกิดพัฒนาปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ อืม
เรานึกถึงเนี่ยหลวงพ่อพยอมนะหลวงพ่อพยอมเนี่ยหลวงพ่อเคารพท่านมากรักท่านมากเลยนะ
ค่ะ
ก็เอาแบบอย่างท่านหมายเรื่องความขยันนะสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อพยอมเทศคนก็จะหัวเราะ
ค่ะ
ใช่ไหมลูก
อืมค่ะ
แต่เราก็ชอบ ก็คือจุดหนึ่งที่หลวงพ่ออยากให้เห็นก็คืออย่างหลวงพ่อพยอมเนี่ยคือถึงท่านจะเทศให้คนหัวเราะแต่ก็ดูพองาม
อืม
หลวงพ่อใช้คำว่าพองาม ไม่ถึงกับที่แบบมันคนดูแล้วไม่สำรวมไม่เหมือนพระอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องเนี้ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าคนจะตำหนิติเตียนพระเนี่ยนะหลวงก็ติเตียนได้อยู่ลูกนะบอกท่านได้ อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรแล้วก็กราบ ขอขมาท่านด้วยแล้วก็เตือนท่านไม่เป็นไร
อืม
นะแต่สำคัญที่ท่านเองเนี่ยต้องใช้ สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนหลวงพ่ออยากจะบอกว่าที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยเราอยู่ห่างกันเป็นร้อยกิโล
ค่ะ ค่ะ
แต่เราคุยกันได้เราสื่อสารกันได้เพราะตอนนี้โลกมันทั้งใบมันสื่อสารกันได้หมด
อืม
แต่เมื่อเราสามารถสื่อสารกับคนทั้งโลกได้แล้วเราควรจะสื่อสารด้วย หลักการและเหตุผลอย่างไรถึงจะดีนะอย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อก็จะพยายาม พูดเรื่องที่เป็นประโยชน์นะเอาธรรมะที่พระองค์ท่านสอนเนี่ยมา แล้วก็ พูดให้มันพอเหมาะพอควรนะลูกนะความพอเหมาะพอ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะบอกว่ามัน รับได้คนเขารับได้แต่ถ้าหากว่ามันมากไปหรือว่ามัน โต่งไปตึงไปหรือมันหย่อนยานไปอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พระองค์ท่านสอนให้เราเดินสายกลางเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแสดงธรรมเนี่ยถ้าหากว่าจะให้คนเขารื่นเริงบันเทิงใจก็ทำได้อยู่ลูกนะแต่อย่างถ้าเรามองอย่างหลวงพ่อพยอมแต่ก่อนนี่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านพูดเรื่องอะไรก็จะมีมุกมีมุมนะที่ทำให้เรากระทั่งเราเป็นพระเองเราฟังก็ยังท่านคิดดีเนาะ
ค่ะ อืม อืมอืมค่ะ
มุมคิดของท่านก็ทำให้คนหัวเราะได้ณวันนี้เนี่ย
หัวเราะได้ค่ะ
ใช่แต่ คนนะหัวเราะได้แต่พระเนี่ยก็ควรจะเอาแต่พองามมาหลวงพ่อใช้คำว่างาม
อ่า
ในยุคปัจจุบันในการสื่อสารมันรวดเร็วมากง่ายมาก
ค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าท่านใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์มาก
อืม
นะคนติดตามเป็นแสนหรือว่าจะเป็นล้านคนก็เป็นไปได้นะทีนี้
ค่ะ
วันนี้ท่านใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะเอาธรรมะที่พระองค์ท่านสอนเนี่ยไปใช้
อืม
ตอนนี้คนทุกข์มากกับเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นนะ
ค่ะ อืม
แต่ในเดียวกันเนี่ยพระเราจริงๆเนี่ยหน้าที่ของเราอีกด้านหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ทำหน้าที่บำบัดความทุกข์ของสัตว์โลก โดยเอาธรรมะที่พระองค์ท่านสอน
อืม
แต่ตอนนี้อาจจะมาหลวงพ่อว่ามีสองประเด็นเนาะประเด็นแรกก็คือ
ค่ะ
อาจจะ คนอาจจะ มองในมุมที่ความสำรวมอาจจะน้อยไปหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่หลวงพ่อยังไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดนะหลวงพ่อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สารภาพว่าหลวงพ่อไม่เคยฟังท่านพูดเลย
อืม
แต่รู้จักท่านสองรูปนี้มานานละนะพระมหาสมปองก็คุ้นเคยกันมาเป็น
ค่ะ
เป็น20 ปีแล้วลูกตั้งแต่ท่านยังเป็นหนุ่มๆนะท่านก็ช่วยวัดพระน้ำพุ
ค่ะ อืม
แต่ก่อนนี้ท่านเทศนะถวายเงินให้หลวงพ่อเป็นแสนเป็นล้านแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เวลาไปแถววัดสร้อยทองท่านก็มาอุ้มบาตรแทนหลวงพ่อขอมองอย่างนี้ว่าในส่วนที่ท่านดีมีไหม ก็มีนะท่านทำอะไรหลายอย่างที่หลวงพ่อฟังท่านเล่ามาก็มีประโยชน์อยู่
อืม ค่ะ
แต่อะไรที่เป็นความบกพร่องนะ พระพุทธองค์ท่านสอนให้เราเตือนตนด้วยตัวเองนะ หมั่นเตือนตนพิจารณาตน ปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องตัวเองพัฒนาตัวเองนี่คือหลักอันหนึ่งของหลวงพ่อเลย หลวงพ่อฟังคนอื่นจะพูดอะไรว่าอะไรบอกอะไรแนะนำอะไรหลวงพ่อชอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะหลวงพ่ออยากทำให้ตัวเองดีขึ้นนะดีขึ้น
ค่ะ อืมอืม
และสุดท้ายก็คือเราจะรู้ได้เองว่าการที่เราพยายามทำให้มันดีที่สุดเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆเปลี่ยนไป และหลวงพ่อเชื่อว่าในอนาคตพระทั้งสองรูปเนี่ยท่านมีความรู้พื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็คงมาปรับตรงนี้แหละปรับตรงนี้ท่านเองว่าท่านจะใช้วิธีการสื่อสารแบบสาธารณะอย่างไรที่จะให้มันดูเหมาะสม และขอใช้คำที่สวยๆหน่อยว่าพองามนะพองามให้คนหัวเราะได้ยิ้มได้แต่ว่าท่านเองก็ต้องอยากจะให้คนเขา
อืม
รู้สึกแล้วท่านก็สำรวมอยู่นะ
อืม
เจริญพร